ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมช่างใหญ่ครับพี่
ก็ดูจากคลิปแล้วก็คือ เป็นคนผมบางแล้วก็ผมหยิก แล้วก็มีเคสที่คล้ายๆกับเรามาตัดแล้วก็ สวยถูกใจ คือแก้ปัญหาผมให้กับลูกค้าได้ค่ะ
พี่ว่าช่างใหญ่จะตัดผมให้พี่รอดไหมวันนี้
รอดค่ะมั่นใจมาก
รอดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วปัญหาของพี่เกิดจากอะไรทรงผมทรงเนี้ย ผมบางใช่ไหม
ใช่ค่ะผมบาง
มีร่วงไหม
ไม่ร่วงค่ะ แต่ว่า ไปตามวัยอะค่ะ
ทำไวใช่ไหม
ก็คือตอนสาวๆเอวบางผมหนา
ครับตอนนี้
พออายุเยอะขึ้นก็เอวหนาผมบาง
เอวหนาผมบางโอ้โหแจ๋วเลย ลูกค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อจุ๋มค่ะ
มาจากที่ไหน
แถวคลองสองลำลูกกาค่ะ
ที่คลองสองลำลูกกาปทุมธานีไม่มีร้านตัดผมเลยไงพี่เสริมสวยไม่มีเหรอ
ไปมา4 ร้านไม่มีใครตัดให้สักคนเลยค่ะ
เพราะอะไรเขาบอกเหตุผลว่า
เขาบอกว่าผมหยักโศกตัดยาก แล้วก็ทรงที่ตัดไว้มันก็ดูดีอยู่แล้วดูผม
ครับ
โอเคแต่เรารู้ว่าเราไม่โอเคอะค่ะ
พี่ตรัสรู้ได้หรือยังว่าช่างตัดผมมันมีความชำนาญไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
เหมือนกับช่างซ่อมรถยนต์ BM อะพี่
ค่ะ
ใช่ไหม ไปอีกร้านหนึ่งเขาจะบอกอีกอย่างหนึ่งอาการหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ซ่อมไปแล้วก็ไล่จุดไปเหมือนกับตัดผมอะเหมือนกับการทำฟันนะ ถอนฟันกับอาจารย์หมอ2 วิถอนเสร็จใช่ไหมพี่แต่ถ้าไปหานักเรียนหมอหรือนักเรียนแพทย์
ค่ะ นักเรียนแพทย์
ต้องผ่านะพี่ ต้องผ่าฟันนะต้องวางแผนผ่านะ
ค่ะ
เห็นไหมความชำนาญมันต่างกันไหม ช่างตัดผมก็เหมือนกันผมเปรียบเทียบนะขออนุญาตที่ต้องเอ่ยถึงหมอฟันนะ ก็นั่นแหละมีความชำนาญไม่เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ พี่จุ๋มเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะ
ขอบคุณค่ะ
มีคนก็บอกว่าเสื้อพี่สวยมากเลยซื้อที่ไหนพี่
เช่นกันค่ะ
อะไรนะ
แถวตามตลาดนัด
รุ่นนี้แล้วขอบคุณครับ
อยู่ที่ไม้แขวน
ขอบคุณครับบ๊ายบาย แจ๋วแจ๋ว ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 0625483999 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น Line แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้ 3 จุดนะครับ จุดที่ 1 ก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับ แล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมา เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 จะเป็นซอย พหลโยธิน 52 แยก 3 นะครับ อยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่าง 5 ดาวอยู่ตรงข้ามนะครับ กับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับ มี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับ ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ ถ้าออกประตู 3 จะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะครับ ก็ช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับ ให้จองคิวเผื่อมาสัก 1-2 ชั่วโมงนะ ยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตาม